คัชก็หวัดดีทุกคนด้วยนะคัชมึงจะคัดทำพ่อมึงเนี่ยโอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็ คือผมว่าผมบอกไปหลายครั้งแล้วด้วยคือผมบอกไป10รอบแล้ว แล้วก็ผมบอกไปทุกๆครั้งเลยด้วย แต่ก็ยังจะมีมาเรื่อยๆ นะครับ ก็คือทุกคนถาม บางคนน่ะยังเข้าใจผิดอยู่เลยว่าแชมป์ KRK กับแชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือคนเดียวกันถูกปะ เออซึ่ง ผมบอกได้เลยนะครับว่าแชมป์ KRK คือไอ้เฮียนี่ <laughs> คือไอ้นี่แหละนะครับแชมป์ KRK นะครับส่วน อันเนี้ย ช่องของไอ้แชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งสองคนเนี้ยมันคนละคนกันเข้าใจปะคือก็จะอารมณ์ว่ามันคนละคนกันมันไม่ใช่คนเดียวกันเว้ย นะครับหลายคนอาจจะแบบ มึนงงหรือยังไงเดี๋ยวพาไปดูหน้ามันในแชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือ นะอันนี้ดูหน้าแชมป์ KRK นะนี่นะ เออนี่แชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือมึงหน้าคนละแบบเลย เออหน้ามึงคนละแบบเลยเนี่ย แชมป์หนองจอกเนี่ยขอบคุณที่รับแอดเรา เออเนี่ยแหละนี่แหละฮะแชมป์ ก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้แชมป์ KRK มันคนละคนกันโอเคสรุปแน่ชัดอิสระโอเคเข้าใจนะตรงกันนะคือนี่คือแชมป์ ก๋วยเตี๋ยวเรือส่วนคนนี้เป็นแชมป์ KRK แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่ถามมาว่าทำไมพี่แชมป์ ต้องทำไมพี่แชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือถึงใช้ skin ผู้หญิงคือเข้าใจมันเป็นโอตาคุเว้ยคือแชมป์อ่ะมันเป็นโอตาคุแล้วทีมันบ้าอนิเมะมาก เออมันก็เลยเอา skin ของพวกอนิเมะมาใส่ อะไรบ้างที่ผมไม่รู้หรอกอนิเมะอะไรอ่ะเออแต่มันบอกอย่างนี้ นั่นแหละครับก็ตามนั้นแหละเนาะ ก็สรุปกันแล้วแชมป์ ก๋วยเตี๋ยวเรือ กับแชมป์ KRK มึงคนละคนกัน understand you know โอเคตามนั้น ไปนอนไอ้เหี้ย ทำคลิป นี้แป๊บๆเถอะ ให้อธิบายมากขอโทษ